สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ทิพย์ก็จะมาทำลอดช่องสิงคโปร์นะคะจากน้ำใบเตย 100% จ้า เดี๋ยวก็จะเอาไปปั่นกับน้ำเพื่อที่จะคั้นเอาน้ำใบเตยมาทำลอดช่องนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้น้ำ ใบเตยเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ต้มไปนานๆเดี๋ยวเขาจะแยกตัวจากกันนี่เราก็เอา แป้งมันลงไปคนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าให้น้ำใบเตยนานแล้วเดี๋ยวเขาจะ สีจะแยกออกจากกันนะคะทิพย์ก็จะเอาแป้งมันลงไป คนคลุกเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำของแม่ทิพย์นะคะก็คือถนัดใครถนัดมันนะคะ ถ้าเราต้มน้ำใบเตยให้เดือดๆเลย น้ำใบเตยเขาจะแยกออกจากกันก็คือสีกับน้ำจะแยกออกจากกันสีของใบเตยที่แยกออกจากน้ำไปแล้วนะคะ เวลาเรามานวดแล้วมันไม่เข้ากับแป้งจ้ะมันจะเป็นเหมือนเป็นจุดด่างๆเนาะจุดด่างๆเขียวๆคือ มันจะไม่เขียวเขียวไปเลยแบบนี้นะคะมันจะไม่เขียวไปเลยแบบนี้เนาะ มันจะเป็นด่างๆจ้ะ ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันจ้า แล้วก็จะนวดค่ะจะนวดเขา สีเขาก็คือจะเขียวเนียนดีจ้ะจะไม่มีแบบเป็นจุดๆนะ
เขาแยกออกจากกัน คือแยกสีกับน้ำเนาะ
ลอดช่องสิงคโปร์ทำไม่ยากนะคะ แค่น้ำร้อน ร้อนจัดเลยแล้วก็เทลงไปในแป้งมันเลยค่ะ ก็เป็นลอดช่องสิงคโปร์ละ ก็เอาสีแดงลงไปอย่างนั้นก็ได้ถ้าเราจะชอบสีแดงนะคะ หรือสีเหลืองหรือสีเขียวอะไรก็ได้หมดอันนั้นก็คือสีเป็นสีผสมอาหารนั่นนะคะเนี่ยนิ่มมากเลย แล้วพอต้มออกมาแล้วก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์ใบเตย ที่หอมนะที่หอมใบเตยมากๆเลยจ้ะ
เอาแป้งนวลมาโรยแล้วก็นวดนวด เนี่ยค่ะ นวดเข้าไปอย่างเงี้ย
โอเคค่ะนี่แม่ทิพย์ก็นวดมาได้ เนี่ยจ้ะเราก็นวดมาได้ที่แล้วเห็นไหมคะมารีดเป็นเส้นๆเราก็จะตัดกันนะคะก็จะ แม่ทิพย์ก็จะรีดเป็นแผ่นๆนะคะไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะแล้วก็ตัดเป็นเส้นๆจ้ะ พอรีดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามาตัดเป็นเส้นๆกันเลยจ้า จะตัดเป็นเส้นยาว เส้นสั้น หรือว่าจะหนาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็เอาเส้นที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปต้มเลยจ้า อย่าต้มนานจนเกินไปนะคะ พอเขาลอยขึ้นมาแล้วใสๆก็ตักออกไปแช่ในน้ำเย็นได้เลยจ้ะ
นี่เส้นก็สุกดีแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะตักเส้นออกนะคะ
ตักออกไปพักในน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างเมือกของแป้งมันออกสัก 2-3 น้ำนะคะ
นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะ แม่ทิพย์ก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยไปจะได้หอมๆนะคะ
กะทิกล่องนะคะ แม่ทิพย์ใช้กะทิกล่องค่ะ ของอร่อยดีนะคะ ตั้งไฟ ให้เขาร้อนหน่อย แล้วก็ค่อยเอา ไปใส่ในลอดช่องนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนๆ ไม่ต้องเดือดนะคะ แค่พอร้อนๆไอขึ้น แล้วก็รอให้เย็น แล้วก็เอาไปใส่ในลอดช่องค่ะ กะทิจะได้อยู่ได้นานๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวลอดช่องจะเสียเร็ว แม่ทิพย์ก็เลย เอามา ทำให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องของลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีมะพร้าวอ่อน มีขนุน แล้วก็ มีเฉาก๊วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ แม่ทิพย์ก็จะใส่รวมกันไปเลยจ้ะ แล้วก็จะเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมาวางนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ แม่ทิพย์ก็จะใส่ ก้อนน้ำแข็งลงไปนะคะ
ลอดช่องสิงคโปร์ใบเตยสูตรง่ายๆ ก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ